กำลังเดือดเลยนะครับ ใส่น้ำปลาร้านัวๆลงไปแล้วนะครับกำลังเข้าที่ครับ โอ้ ให้มันอร่อยอร่อย คนอีกรอบแล้วครับนี่ โอ้เห็ดกำลังอร่อยอร่อยเลยครับ เห็ดก็ไปจ่ายตลาดมาครับหน้าบ้านนี่ครับ อยากกินวันหยุดวันนี้วันศุกร์ครับ
ใส่อะไรอ่ะ ใส่ฟักทอง
ฟักทองลงไปแล้วนะครับ ฟักทอง คนคนคนให้เข้ากันครับนัวๆเลยครับ นี่ครับใบยะนางชะอมนะครับ ยังไม่ลงนะครับ โอ้กำลังเดือดไอ้ที่เลยครับ รอน้ำเดือดอีกสักพักนะครับ